ฮิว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 
การบ้านนะครับผมว่าน่าจะมาเยอะรอกัน
หายไม่ติด
ผมยืนมองฟ้าแล้วกันนะ
แตกปั้นแรก
นั่นไง
อือหือ
ว่าแล้วแม่งเต็มบ้านเลย
เข้าเต็มบ้านเลยเหรอ เฮ้ยนูนูนูไม่ได้โกะ
ไหนหน่อยพี่ท็อป
แม่งเอ้ย
แตกแตก แตกแตกเอาบ้านก่อน
บ้าน
ปล่อยมันปล่อยมันมันอยู่ในบ้านเรา เอาบ้านก่อน
โอ้ตาย
อยู่ไหน
โอ้โหเหี้ยละ
น่าจะบ้านเต็มเลยมั้ง
บ้านเยอะ
บ้านเรานะ
บ้านเยอะเออ
แมวหมูแมวหมอตรงกลางล้ม
ไม่เห็นมีเลย
วงแดงวงแดง ตรงกลางตรงกลางเยอะเยอะ
โอ้สะท้อน
ติด debuff กูแล้ว
โอ้ยกำนันโดน
ไม่เกิดวะ เอาแก้ให้สู้ไป เอาละ
บูทก่อนนะโอ้โหเรียบร้อย
เจอลิสเจอลิสแตก
เฮ้ยเฮ้ยผมโดนตามผมโดนตาม
เอาละ
เฮ้ยมึงตามเฮียอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้โหมันเสียบ25ตลอดเลยกระบี่เนี่ย
อือหือ
ต้องเอาเซตกันคืนมาแล้ว
แก้
ไปหาอูเล่นไปแกแล้ว
ไหนวะไหนกันมาละมาละ
ตรงกลาง อุ้ยมันจัดวันนี้
เหี้ยเอ้ยกูไม่มีลูกแก้ว
วงแดงวงแดงเยอะมาก
ไม่มีลูกแก้วจ้า
ตามมาตามมา
ตีปั้นก่อน เอาบ้านก่อน
ซ้ายหรือขวาขวาแล้วกัน
ไม่รู้แต่นัวจัดตรงกลางนัวจัด
ไหนนัวด้วยดิ
มาดิมาดิบูทบูทตรงกลาง พิดไว้เดมอนกันสวย
ไปหมด
ฮาเลลูยา
ฮาเลยฮาเลย ล้มล้มล้ม วงแดงวงแดง ผมไม่รู้
มาแล้ว
ห้องแม่งไล่คุณในบ้านอยู่วะเฮียโคตรท้าเลย
อือหือ กูสหายหมด แป๊บนึง
เจมาด้านหน้ากับเรา ด้านหน้าหรือด้านในดี
จะค่อยๆดันเรื่อยๆ
ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังพร้อมหมดอ่ะ เย็ดแค่ เกิดบ้านนะ
นี่มันอยู่มันเกิดตรงวงแดงเต็มเลย
ไปพี่ชาย
นะเขียนวิ่งไปก่อนแล้ว
ซอยก่อนแน่ซอยก่อนแน่
มาแล้วมาแล้ว
ขอแก้ให้ด้วยนะ
ลุยไปลุยไปโอเคแล้วลุยลุย
อือหือ
โอ้ตายว่ะทีเดียวเลย
อยู่ไหนกันนะ
ลาอูนกัดบ้านมาก่อนนะ ขอบูก่อน
ดีบัฟให้อยู่ดีบัฟให้อยู่
ขอบูก่อนพี่ชาย
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
หิวกันบานเลย
หลุมโดนใครวะ
เรื่อง
หมอลงบ้านหน่อยครับ
กันเพียบ
ตีปั้นก่อน แป๊บนึงแก้วหมดว่ะ มันอยู่บ้านเหรอมันเข้าบ้านเราเหรอ
เออมันตีหมอเยอะเลย
ดีลงดี
บีไอ้สัตว์
เอาไม่ลงว่ะ
อื้อหือ
น่าเอามิโกะมาลบแดงมัน เวนดิตคือบ้านกูหมดเลยนะ
เข้าบ้าน
โดน debuff อยู่ debuff อยู่
มาเลย
ทันอยู่
เลอะผมเลอะ
debuff อยู่ debuff อยู่ debuff ให้อยู่
อู้ยเหี้ยเออ
นั่นไงสะท้อนไอ้สัส
อื้อหือ จัด F10 แม่งวิ่งพลาดเลยตอนเนี้ย เออ ที่เหลือหมด
หมอลงบ้านนะครับ
ดีบัฟก่อน
ที่นั่นมันตีไก่ไอ้สัตว์
debuff debuff บีให้อยู่ debuff บีให้อยู่
โอ้วงแดงเพียบ
อืม
ไปไปลุย
กำลังออกไปแล้วนะกำลังออกไปแล้ว
บายกัน กระบี่กระบี่
โอ้โหเออ
ยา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  คิงคิง
อือหือ ตายว่ะตายว่ะ แป๊บ
ตรงกลางตรงกลาง
รอก่อน
นัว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  ไปกันยับเลย ลงกลาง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 
นัวต่อนัวต่อ ยังอยู่กันปะ
อยู่อยู่อยู่มามามา คิงคิงคิงพี่ท็อปพิษหน่อย
ทีแล้ว
หมดหมด
ไป
เข้าบ้านหน่อยเนี่ย
เหี้ยบัฟหมดอีกแล้ว
เอ้ยเฮีย
อุ้ยถอนหมู ถ้าหายหมดถ้าหายหมด ไปแล้วลุยต่อ
อือหือตายเหี้ยเอ้ย ปินมา
มันไม่ออกเลยวะ
บุกกันมันเลยใช่
เดี๋ยว เปิดบ้านแป๊บตายหมด
นิโก้นี่มัน ปรับเงินเลยนะ
อยู่ตรงไหนบอกนะกำลังเดินไป
วงแดงวงแดงมาเลยนี่ตรงกลางตรงกลางครับตรง
วิ่งมาแล้ว
โอ้โหตอบสองมือเลยอ่ะ
โอ้โหตายเหี้ย ปึ๊บติด debuff ไป เออ buff เพียบไอสัตว์ โดนกูเดี๋ยวกูเกิดมันติด debuff อยู่ตอนนี้เข้าไปเลย วงแดงวงแดงเติมละ
หมดทำกัน
อ๋อลง
หมด
V100
ลง
หมดหมด
ไปทำไมมาหมวย
หมดหมดหมดมาแล้ว
ตายอยู่ดีนะไอ้เฮีย
โอ้ โดนโนโห
บุกมาละ
หมดเลยหมดเลย ตัวพินวิ่งมัน debuff ให้ ปั๊บติด โอ้โหติดทีเดียวเอง
มัดมัดมัด
ไหนกันตรงไหนกัน
วงแดง
ออกวงแดงเลยวงแดงวงแดง
วงแดงเยอะมาก
เล่นวงแดงดีกว่าวะ
อืมวงแดงวงแดงเยอะเยอะ
โดนถอนว่ะ
ตายโมลิฟโมลิฟ
ช่วยในบ้านหน่อยในบ้านโดนบอมหมอ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ยิงอยู่
อือหือ
เชี่ยโนโหโคตรอืดเลย
เออเอาแม่งไม่ลงอ่ะ
ปั๊บติด debuff ติด debuff ติด debuff อยู่เอาเลยวงแดงเพียบติด debuff เพียบ
หลบเริ่มเล่นยากอ่ะ
อือหือเยอะจัดว่ะ มา
ศาสตร์อยู่ศาสตร์อยู่
วิ่งเข้าไป
เดมอนการแก้
เอามา
โอ้โหต่อ50,000เลย
debuff debuff ไว้ debuff ไว้อยู่ไม่ใจไม่ใจวงแดง
ยิงอยู่ยิงอยู่
debuff ไว้อยู่ <laughs> นั่นแหละแซว debuff ไว้เออนั่นแหละมันโดน debuff รัว ผมซ้ำให้อยู่ผมซ้ำให้อยู่ ไปแล้ว นะวิ่งไปแล้วกำลังไป นะ อือหือแตกว่ะ
หายหมดลงบ้านก่อนผมลงบ้าน
debuff ติด debuff บูทติด debuff เออสวย แมวหมวยพีแล้วซับ แตก
ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
วงแดงวงแดง ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อือหือตายวะผมวิ่งตายแล้ว พินตามพินตามอยู่พินตามอยู่
โอ้กระบี่กระบี่ไม่
debuff แล้ว debuff โอ้ตายมันตายมันตาย
เดี๋ยว กระบี่ไว้ที่หลังพี่
มันตี
เริ่มไป
มันตีหมอท็อปไม่ตายอ่ะนินนั่นอ่ะ
ผม debuff อยู่
โนโฮข้างหลัง โอ้โหเชื่อมต่อ
โหหมอคิวบานเลย เลี้ยวซ้าย
รออะไรอะครับอย่างนี้ต้องพุ่ง
เลี้ยวซ้ายหวานเจี๊ยบ
แบบนี้ต้องพุ่งลาว
พร้อมยัง
ตรงไหนตรงไหนพี่
มาแล้วมาแล้ว วงแดง
โอ้โหคิง
อือหือ
เต็มเลย ขอลงบ้านหน่อยครับ
อือหือ ไม่ติดวะมาแล้ว
โอ้หมอซ้ายหวานเจี๊ยบหมอซ้ายหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยววิ่งเข้าไป เข้าไป
เจี๊ยบ
หมัดมาหมัดมาหมัดมา
หมอซ้ายหวานเจี๊ยบ
โอ้ยเอ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
หมอซ้ายหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ โอ้โหเพลินเลยพี่ชาย
หมอซ้ายหวานเจี๊ยบ หมอซ้ายหวานเจี๊ยบ
ต่อด้วยดิครับ <laughs> ยังแดงอยู่
ทะเลแตก
ประมาณ 7-8ตัว
โอ้
อย่างหวาน
แมวหมวยติด debuff แมวหมวยติด debuff อยู่หน้าวงหน้าวง
หืมยังแดงอยู่
buff ไว้อยู่ buff ไว้อยู่เอาให้แตกเออสวย มาอีกตัวเจ debuff ให้ ติด buff แล้ว ให้แตกให้แตก ให้แตก
โอ้ย แม่ง บิงเป็นว่าเล่นเลย
เออถอนมาหมดไอสัตว์
ครับ
โอ้บิงยังจะกลับฐานอยู่ละ
ยังอยู่พี่เจ เดินได้
มาแล้ว
กลับมา กลับมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
มันหายไปไหนหมด
มันอยู่ในบ้านไม่ออกไม่ออก
อยู่ไหนบ้านนะ
แล้วผม warp แบบเล่นไม่ได้เลยอะ
เฮ้ย
warp บิงแบบ
ไอ้โกะอยู่ข้างหลัง
โอ้โดนท้อนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้จะบิงที่ไหนเนี่ย
เกิดวัดหน่อยดิแบบบิดตีหมอ
เดี๋ยว กูวิ่งเข้ามังล่าง
โอ้เล่นไม่ได้เลย มัน warp อะ
ไอ้เหี้ยมันกันบ้านว่ะมันกันบ้านไม่ยอมออกเลย ตายหมดแล้ว
บิดล้มแล้ว
ตัวผม warp อะทำอะไรไม่ได้เลยปล่อยตายอะ
บายอนข้างหลังโอม
โอ้ยวายอนเอาซัดบ้านอยู่
อืม
แตกแตก
กระบี่กระบี่
ท้อนโอมเมื่อกี้
เอ้ยเนโกะเนโกะ
อืม
เอา เอาไว้
ลุยลุย
เอาไว้เจมันเข้ามาเรื่อยๆว่ะ เฮ้ยกูจะโดนลบแดง
พี่ทายยิงอันนี้ไม่ยิงนะ
วิ่งไม่ถึง
เออ ให้โนยิง
โนโนโน แต่ไว้เรา
หมออยู่ไหนหิวโอ้ยเยี่ยมวิ่งไม่ถึง
จะจบแล้ว
ก็ถึงหวานเจี๊ยบแป๊บหนึ่งสองสามสี่
บ้านมันเพียบเลย
ติดพิษกูให้หมดไอ้สัตว์
ตรงไปเลี้ยวซ้ายหวานเจี๊ยบ
เลี้ยวซ้ายเหรอมันจะเข้าไม่ทันอ่ะดิตายก่อน
เลี้ยวซ้าย เออเข้าไม่ถึงแม่งโดนแดดก่อน
เกิดเกิดเกิดพร้อมกันเดี๋ยวเกิดพร้อมกันนะ
ไปไปไป
ไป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 
บ้านเนาะ
อุ้ยโหวงแดง
เอาเลยเหรอไปไป
วิ่งวิ่งวิ่ง
มามา
โดนหมัดล็อกแล้วผมอ่ะโอ้โหพี่ชายวิ่งไปเลย
ในวงแหละ โอมโอ้โหตาย ล็อกโอมก็สวยดิ
อืม ไอ้เชี่ยพิงกูเดินอยู่
แม่งเอ้ยโดนยิงโอ้ วิ่งหน้าตั้งแล้วเมื่อกี้
เออขาดร้อย นะขาด